สาวเชียงรายดวงเฮงฮะถูกรางวัลที่หนึ่งกับถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกโอนเงิน สอง ล้านบาทครับโชคดีตำรวจตามจับนำเงินคืนได้ หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทครับ ที่ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการสถานีตำรวจภูธรเมืองพิษณุโลกนะครับทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกแถลงผลการจับกุมและตรวจยึดเงินสดกว่า สามล้านหนึ่งแสนบาทจากเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมได้มอบเงินคืนนะครับให้กับผู้เสียหายจำนวน หนึ่งล้านเก้าแสนบาทโดยเหตุเกิดตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อเจ้าหน้าที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคหกได้รับแจ้งว่ามีกลุ่มคนร้ายเข้าถอนเงินสดผ่านหน้าเคาน์เตอร์ธนาคารกสิกรไทยและไทยพาณิชย์ภายในห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพิษณุโลกหลายรายการจึงเข้าตรวจสอบและพบกลุ่มผู้ต้องหาจำนวน สี่ คนอยู่บริเวณศูนย์อาหารพร้อมของกลางเป็นเงินสดกว่า สามจุดหนึ่ง ล้านบาทซึ่งกลุ่มผู้ต้องหาทั้งหมดนะครับไม่สามารถชี้แจงแหล่งที่มาของเงินสดได้เจ้าหน้าที่จึงตรวจยึดของกลางไว้เพื่อตรวจสอบเพิ่มเติมประกอบด้วยเงินสด สามล้านหนึ่งแสนบาทโทรศัพท์มือถือ ไอโฟน รถยนต์เบนซ์สีดำที่ใช้ในการกระทำความผิดจากการตรวจสอบนะครับเพิ่มเติมพบเอกสารการถอนเงินสด สาม ฉบับครับรวมมูลค่า สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทโดยเชื่อมโยงบัญชีของผู้เสียหาย สาม รายด้วยกันครับ
โดยการตรวจสอบนะคะจากแอปพลิเคชัน Telegram ในโทรศัพท์ของผู้ต้องหา พบการพูดคุยกับกลุ่มผู้รับผลประโยชน์ และเชื่อมโยงไปยังบัญชีธนาคารออมสิน ชื่อนางสาวพรหมพร ภัทรคุณากุล อายุ ยี่สิบสอง ปี ผู้เสียหายที่ถูกหลอกให้โอนเงิน หนึ่งล้านเก้าแสนบาทค่ะ ภายใต้โครงการหลอกลวง Money Cashback ซึ่งพลตำรวจตรีณัฐวุฒิภาคภูมิ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหก เปิดเผยนะคะว่าตำรวจไม่มีนโยบายในการเรียกตรวจสอบเงิน หรือให้โอนเงินไปตรวจสอบ หากเจอโทรศัพท์ลักษณะนี้เข้ามา ขอให้ระวังนะคะ ตั้งข้อสังเกตว่าจะถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอก และจากการสืบสวนพบว่าคนร้ายแบ่งหน้าที่กันทำเป็นสองกลุ่มค่ะ คือกลุ่มบัญชีม้าทำหน้าที่เปิดบัญชี ถอนเงินสดหน้าเคาน์เตอร์ กลุ่มควบคุมเงิน รับเงินสด จ่ายค่าตอบแทน และส่งต่อให้กลุ่มผู้บงการ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ สามารถดำเนินคดีผู้ต้องหาได้แล้วรวม เจ็ด รายค่ะ และอยู่ระหว่างขยายผลหาผู้ร่วมขบวนการเพิ่มเติม โดยนางสาวพรหมพร ภัทรคุณากุล อายุ ยี่สิบสอง ปี ผู้เสียหายชาวจังหวัดเชียงราย พร้อมครอบครัวได้เดินทางมารับเงินคืนจำนวน หนึ่งล้านเก้าแสนบาทด้วยตนเองที่สภ.เมืองพิษณุโลกค่ะ